อยู่บ้าง
ก็อยู่กันแบบนี้นะครับ
มองมองไหม
ฮะ เมื่อกี้ได้ยินแบบก็อยู่กันแบบนี้ <laughs> มอ
อืม
มอมอแม่แม่เหมือนได้ยินผม
เออ
ตั้งคำถามอยู่ในใจ
อืม
เอาละเมื่อกี้ความจริงบ่าวชิดทำไปแล้วแหละนะ
ครับ
ตอนนี้เป็นไงมันไม่มีอะไรถ่ายเลยใช่ไหมที่นั่งกันอยู่เนี่ย
มันไม่มีอะไรถ่ายเลยพี่มันหมดไฟแล้วตอนเนี้ย
หมดไฟ
หมดไฟที่จะทำงานแล้วไม่รู้จะถ่ายอะไรดีเนี่ย
อืม
อืม
ถ่ายอะไรมันก็เท่าเดิมอ่ะ
อืม
เป็นมุมมุมเดิมๆคลิปซ้ำๆเออยอดวิวก็ไม่ขึ้นมันหมดไฟ ถ่ายอะไรก็ผิดไปหมดอ่ะ
เนาะต้องระวังตรงนี้นิดนึง
ใช่ต้องระวังทำตัวยากมากเลยพี่จงเนี่ย
อืม
ทำตัวยาก
อยู่โดยเฉพาะอยู่ที่นี่นะ
เออ
โดยเฉพาะยูทูบเบอร์เราที่อยู่ที่นี่อ่ะ
ใช่ใช่
มันมันมัน
อือฮึ
ที่อื่นเล่นได้นะ
มันต้องระวังมันต้องระวังทั้งทุกอย่างอ่ะทุกทุกแบบไอ้
อืม ระวังทั้งคำพูด
ระวังคำพูดระวังทั้งการกระทำ
อืม
อืม
เออมันต้องระวังพี่มันเพราะว่ามันมีผลกระทบไปหมด
แม้แต่บางทีพูดหยาบก็ไม่ได้หลายๆ
ใช่
ไม่ได้
อย่างวิเคราะห์อะไรก็ลำบากไปหมด
ใช่ เออเราก็ไม่สามารถที่จะวิเคราะห์อะไรได้เพราะว่าเราเราอยู่ใกล้ไง
อืม อืม
เราเลยวิเคราะห์ไม่ได้
อืม
ก็อย่างนี้แหละ
ก็เลยต้องมานั่งนะเงียบ
ทำอะไร ก็เลยนั่งนั่งเนี่ยนั่งปรับทุกข์กันอยู่เนี่ย
อืม
สามสี่คนเนี่ยเราจะทำยังไงกันดี
อือฮึ
อืม
สวัสดีครับ
อื้อหือมารยาทเรียบร้อยมาก แล้วเป็นไงที่นั่งอยู่เมื่อกี้เมื่อกี้ไม่ใช่ feel นี้นะ
ครับผม
พอเจอกล้องนี้เรียบร้อยขึ้นมาเลยทีเดียว
ว่าไง
นะครับแล้วเป็นไงวันนี้ไม่มีอะไรถามเหมือนกันไม่ไลฟ์สดเลยเนี่ยไลฟ์ยังไม่กี่กี่ครั้งละ
ใช่ใช่
มันดูแล้วมันไม่มีเหตุการณ์อะไรที่ว่าจะให้เราถ่ายเลย
อืม
เพราะว่าคนก็ไม่ค่อยมีเนาะ
อืม
เงียบๆครับผม
ก็อย่างว่าอันนี้ คือเรื่องลำมันก็ยังไม่มีเนาะ
ใช่
ถ้ามีเราก็ยังมีอะไรคืนเพราะลำนี่เกือบทั้งวันเลยนะ
ใช่ ใช่เพราะเราก็พอได้ไปถ่ายรำถ่ายอะไรบ้าง
อืม
ตอนนี้ก็เขาก็ห้ามเนาะห้ามก่อนตรงนี้
อืม
ก็เลยไม่ได้ถ่ายอะไรเลย
อยู่กันมอมแม่แม่
มานะครับมาทำงานแต่ว่าไม่มีงานให้ทำครับวันนี้
อืม
ก็เลยต้องนั่งแบบนี้นะครับผม
อ่ะแล้วอีกท่านหนึ่งเราอยู่กับสารลุง Channel นะครับ โอ้ยลิขสิทธิ์หรือเปล่าเดี๋ยวถอยหลังก่อนนะครับฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
โอ้โห
มีแกล้งด้วย
ถ้าลิขสิทธิ์มาผมจะต้องพูดให้ดังเอาไว้ก่อนเพื่อกลบลิขสิทธิ์นะฮะนี่เป็น
อ่ามีแกล้งมีแกล้ง
วิธีนะ
อ่าสวัสดีครับผม
เป็นไงวันนี้คุณเรียกว่าอยู่ในใกล้พื้นที่มากเลยเช้ามาได้ได้ไปกี่คลิปละ
ก็ อือฮึ ยังเลยครับ
ฮะ
ยังคิดคอนเทนต์ไม่ออกเลยขึ้นไลฟ์ขึ้นไลฟ์ก็ยังยังไม่เห็น
อะไรวะ
คอนเทนต์เลยอ่ะ
เนอะคือเหมือนมันคิดไม่ออกไม่รู้จะบิ้วอะไรละ
ใช่คือเหมือนแอดชิดบอกกันแหละ
แต่ตอนเช้ามาไม่ก็มีเหตุการณ์อะไรหรอ
ไม่มีเหตุการณ์อะไรเลยคือคือคอนเทนต์มันสร้างได้มันทำได้คอนเทนต์แรงๆแต่มันทำไม่ได้เหมือนแอดชิดบอก
อืม
เขาจำกัด
อืม
เขาจำกัด
อืม
อืม
เดี๋ยวบอกว่าอะไรนะเบาหน่อย
อืม
โอ้ยไม่นะมันหัวข้อผิดหัวข้อไม่ถูกอะไรแบบนี้มันมินเมอะไรประมาณเนี้ย
อืม ใช่
อ๋อเดี๋ยวอันนี้แป๊บหนึ่งเดี๋ยวขอเคลียร์ขอเคลียร์ก่อนที่เขาบอกว่าจำกัดอันนี้ก็ไม่ได้ไม่ได้อันนี้ไม่เกี่ยวลุงพลนะ
เราบิ้วไม่ได้ ไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยว
ลุงพลไม่ได้สั่งอะไรทั้งสิ้น
อืม
อืม
ใช่
เพียงแต่ว่าคือใครคือใคร
ใช่ลุงพลไม่ได้สั่งแต่ว่ามันเป็น
ใช่ลุงไม่ได้สั่งแต่ว่าคือเราเราอยู่กับลุง
เออ
มันเป็นการมันเป็นการ
พลไง
อืม
เอ่อ
ส่วนมากจะเป็น เอฟซี
save save ตัว
แหละ
save save ตัวเรา
เรา save ตัวเราแล้วก็ save ลุงด้วยแต่ลุงไม่ได้สั่ง
อืม ลุงไม่ได้สั่ง
อืมไม่สั่ง
คือที่พวกเราพูดมาเนี่ยคือลุงไม่ได้สั่งไม่ใช่ว่าเรา
ใช่
อ่ายังไงหรอกมันก็อย่างว่าแหละ
อืม
ใช่
อืม
มันมีข้อจำกัด
อืม
อืม
ในการทำงานของเราอยู่ตรงเนี้ย
ส่วนลุงก็บอกว่าเอาเลย
ลุง
ส่วน
ทำได้
บอกเลยใช่ลุงบอกเลย
ลุงอ่ะ ส่วนลุงอ่ะเขาก็ทำได้เอาเลย
เออลุงอนุญาตทำเลยอย่างทำทำยังไงก็ได้ถ้าคุณได้ตังค์
อืม ให้มีรายได้เออทำยังไงก็ได้พวกคุณมีรายได้เออ
คุณได้ตังค์อะคุณทำเลยไม่ไม่ต้องห่วงผมลุงบอกเนี่ย
เออลุงเขาจะบอกอย่างนี้ประจำแต่เราในความที่ว่าเรามาอยู่ตรงนี้แล้วอ่ะ
ใช่ อืม
อืม
มันมีข้อจำกัดเรากลัวมีผลกระทบ
ใช่
อืม
ผลกระทบต่อคนอื่นแล้วก็ผลกระทบต่อลุงด้วย
อืม โกลุงจะเสียหายด้วย
อืม
ตัวทีมเราด้วย
อืม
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 ถ้าลุงเสียหายด้วย เอฟ ซี ก็ว่ามันแรงไปนะ
อืม
แรงแมนนะยูทูบเบอร์สายลุงพลสายกลางนะเออนักเลงนะอะไรประมาณเนี้ยก็เหมือนกับแต่ก่อนที่เราพากันแรงๆกับ
เออ เออ เออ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  เนี่ยเนี่ย
อืม
อะไรต่างๆอ่ะ
อืม
อืม
ก็กลายเป็นว่าอยู่ลุงเป็น
เป็นคนรับ
เป็นเอ่อคนรับเต็มๆเลยที่เราพากันกลางพาเราพากันพูดแต่ก่อนเนี่ย
อืม ใช่ใช่
อืมอืม
เออทุกวันนี้เราก็เลยมาต้อง drop drop ลงเงี้ยมัน
ง่ายๆเหมือนว่าเริ่มเข้ามาสู่
อืม
ตัวตนจริงๆ
ใช่ใช่
ใช่
เพราะตอนจริงๆเนี่ยเหมือนแอดเจก็ไม่ควรจะเรียบร้อยเหมือนผ้าพับไว้
ใช่ เออ
เพราะว่าตอนที่สมัยเรียนอยู่ประมาณป
อืม
สี่
เออ
ปกติมีแค่เกรดสี่นะ
อืม
เออ
แต่ผมเนี่ยได้เกรดสิบเลย
เจ็ดสิบเลยเหรอ
นะพี่
ครูเขียนบอกว่าในใบในเขาเรียกใบอะไรวะที่ที่ออกมา
ใบใบเกรดใบ
เออใบเกรดตอนสรุป
เออ
ผลเอ่อผลประเมินผลประเมิน
จบชั้นอ่ะ เขาบอกว่าอ่าแอดเจนี้มารยาทเรียบร้อยเหมือนดังผ้าพับไว้
อ่า
อืม
เวลาจะพูดก็กลัวเหมือนดอกพิกุลจะร่วงออกจากปาก
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นปกติโรงเรียนมีแค่เกรดสี่ขอยกให้เกรดสิบไปเลย
อืม ไอ้ครูครู
อืม
ฮะ
ครูครูท่านนี้ยังอยู่ไหมพี่
ครูครูครูคนนั้นก็ยังอยู่ไหมตอนนี้
ยังอยู่ไหม
ถามหน่อยดิ ถามหน่อยครูเขายังอยู่ไหมครับ
เออยังอยู่ไหมเนี่ย
ถ้าพูดเรื่องครูนี่ยาวนะฮะสมัยนั้นครูคนนี้นี่
ยัง เอาละ
เออเอา
กำลังสอนภาษา
เออ
เออ
อยู่ข้างบนอังกฤษ
เออ
เออ
เพราะเอิญแกใส่กระโปรงออกมาสั้นมาก
เออพี่ไปแอบดูใช่ไหมเนี่ย
ผมลงไปแม่งใต้รูนี่เลยฮะ
โอ้โห
นี่เลยฮะ
ไหนบอกว่าผ้าพับไว้
โรงเรียนผมมีรูฮะโรงเรียนผมมีรูครับ ผมไปใต้โรงเรียนเลยฮะ
อ๋อ
อ๋อ
เออแล้วทำไงอ่ะ
ผม ผมก็แค่ไปแคะใยแมงมุมออกเฉย
อ๋อไม่ไม่ไม่ได้เอาไม้แหย่ขึ้น
อ๋อ
ๆไม่แย่ฮะเพราะกลัวครูจะสะดุดใยแมงมุมครับ
มาใช่ไหมพี่ อ๋อ
อ๋อ
ผม อะไรฮะนี่คุณมาอะไรครับนี่
พี่เจผมมีอะไรจะบอกข้างหลังพี่น้อยมาแล้วอ่ะ
ฮะว่า เออ
ไม่ถามว่าคุณคุย
พี่น้อยมาแล้ว
อืม
ถามว่าตอนแรกคุณคุยกันเรื่องอะไรเนี่ยมันเข้าเรื่องนี้ได้เนี่ย
อ่ายาว
เราเราเปลี่ยนประเด็นกันเฉยเลย
โอ้ ยมันเป็นเรื่องไม่เข้าพวกเลยนะเนี่ย
กำลังจั่วเรื่องเครียดอยู่เลยเว้ยเมื่อกี้
เอาแล้วครับ
เอาใหญ่เลยเว้ยเอาใหญ่เลยเว้ย
เอาแล้ว
เราไม่มีอะไรทำกันแล้วครับผม
งานเข้าแล้ว
เออ เออ
เออ
เอาจะเอาพูดเรื่องครูต่อครับ
เออ
ครูเป็นยังไงนะ
เออ
ก็เอาไม้แหย่ขึ้นมาไงครูก็สะดุ้งสิเออ
ไม่ได้เยอะ
อันนั้นน่ะไปเอาอยากย้ายออกเอาอยากย้าย
อ๋อยาวเอา
อยากจะออกเลย
ออกเออนะ
โอ้
เคยไหม
เดี๋ยวผมไม่เกี่ยวอันนี้เป็นเรื่องของ เอส เจ นะครับผมไม่เกี่ยวนะครับ อันนี้ของเรื่องของ เอสเจ
แต่แต่คนที่เรียกว่าตัวดีที่สุดคุณ
กันนะครับ
เออ
รู้ไหมใคร
ใครพี่
ใคร
ผมอีกแล้ว
นี่ฮะ
กับ
อ๋อ
ผมอีกแล้ว
นี่ฮะ
นี่นะ
ตันครับเ
ว่าแล้ว
นี่ครับ
ออนะฮะ
นี่ครับ อันนี้เงียบ
นี่คนนี้ว่างั้นเถอะ
เงียบแต่โคตรร้ายอ่ะ
เออไอเนี่ยตัวดีเลยไอเนี่ย
เออ
เออ
ดี
เออ
เคยเคยเล่าประสบการณ์เล่าให้ฟัง
ว่าอย่างนั้นเถอะ
เออ
เคยเคยไหม
ไม่เคยครับ
แบบเนี้ยเหตุการณ์ที่แบบแอดเจเคยเจอไหม
ไม่เคยเลยครับ
อือหือเชื่อไหม
ผมเคยอยู่ทำปากกาล่วง
จริงเปล่าโอ้ถ้าสมแบร์ต้องใช่วะ
เออครูจะนั่ง
เออเออนั่น
เออ
เออว่าไป
นั่นนั่นเอาคนนี้คนนี้
ครูนั่งอยู่ผมผมก็
สมแบร์ว่า
เอาคนนี้เอาคนนี้
ทำ
เออ
นั่งอยู่ตัวข้างหน้าก็ทำปากกาล่วง
เออ เออ
อืม
เออล่วงค่อยๆลงไปเก็บ
อืมเก็บ
เก็บปากกาขึ้นมาเก็บเก็บปากกาขึ้นมา
เก็บปากกาเก็บปากกาแล้วขึ้น
เก็บนานไหม
ใช่
มาเลย
เก็บนานไหมปากกา
พอเก็บนานอยู่พอสายตาแล้วก็เล็งๆอยู่
อ๋อ
อืม
อ๋อ
เออเงยขึ้นมา
คือมองมองหาปากกา
มองหาปากกาเงยขึ้นมาอีก
อ๋อ เอาเอาแน่ใจนะว่ามองหาปากกาเดี๋ยวต้องเว้นระยะก่อน
มองหาปากกา เงยหน้าขึ้นมาเอ้าครูผู้ชาย
เฮ้ยครูผู้ชายเหรอ
ใส่กางเกง
เฮ้ยเดี๋ยวนี้ดูผู้ชายดูคุณผู้ชายไหม
เออแต่เขาใส่กางเกงไม่ได้ใส่กระโปรง
อืม แหมสุดท้าย
คลิปนี้มันจะไม่จะมันจะไม่
สุดท้ายตบมุกลงมาตรงนี้ได้
เฮ้ยทำไมทำไมมันตบมุกได้อะเมื่อกี้ยังดราม่าอยู่เลยอะฮะ
ตบมุกได้วะ เออ
เออ
เมื่อกี้เรายังดราม่าอยู่เลยโอ้โห
มาดราม่าเครียดเฉยเลยละห้อยละเหีย
เออ
ตอนแรกยังหน้าเราห้อยกันทุกคนนะพอสุดท้ายพูดถึงครูนี่
เลย อืม ใครเป็นคนพาแยกวะ
มี่แหละ
นี่
มี่แหละ
ใครเป็นคนส่งใครเป็นคนส่งมุกนี้มา
ตอนแรกกะจะดราม่าแล้วนะ โอ้โห
ต้องดูนะครับว่าใครเป็นคนส่ง
กะจะดราม่าอยู่แล้วครับเมื่อสักครู่นี้
เออกะว่าจะเป็นคลิปดราม่า
ไม่รู้ใคร เออ
กลายเป็นคลิปตลกไปแล้ว
เฮ้ยคุณเอาเปรียบกันนะคุณไม่พูดเลยนะ
เออแล้วคุณไม่มีส่วนร่วมเลยนะกัปตันนะ
เขาใช้บิ้วอยู่เนี่ย เออแต่คุณเอาคลิปอย่างเดียวเลยนะ
เออ
เออ
เอาคลิปอย่างเดียวดูนิสัยครับดูนิสัยพูดมา
คุณต้องพูดนะ เอางี้ทีนี้เหลือชิดแล้วว่ะ
รอฟัง
เออ
เดี๋ยวผม
ประสบการณ์ที่ผมเคยเจอเมื่อกี้กับเขาเคยเจอมาเนี่ย
อ่า ครับ
อืม
ผมว่าคุณต้องมีอ่ะ
อ๋อไม่เป็นไรครับผมบวชเรียนครับผมอยู่ในวัดในวาอยู่ในศีลในธรรมครับผม
สาธุนะโมพุทธายะอันนี้เรื่องจริงเรื่องจริง
เรื่องจริงครับเรื่อง
พูดจริงอ่ะ
เพราะเขาเรียนเขา
จริงครับ
อ๋อ
บทเรียนครับอยู่ในศีลในธรรมครับผม
บวชเรียนแต่เป็นเณรมาตั้งนานแล้ว
อ๋อเฮ้ยบทเรียนเขาก็มีครูผู้หญิงไปสอนไม่ใช่เหรอ
เออครับผม มีครับแต่มันไม่ได้เกี่ยวอยู่ในศีลในธรรมอยู่ในวัดในวาครับผม
อ๋อนี่สิครับ โอ้ดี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 
ศิษย์วัดพระธาตุพนมนะครับผม
โอ้ดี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 
สาธุนะโมพุทธายะขอร่วมอนุโมทนาบุญ
สาธุ
ไปบวชอีกรอบ
เอ้า
อืม
ดึงไปถึงนู่นแล้ว
อ้าวเฮ้ยสายบุญโอ้โหนี่
เออ
โอ้เนี่ยชื่อสายบุญเนี่ย
เออ เออสายบุญเลยดิของจริง
คุณสายบุญก็จริง
สายบุญต้องพูดถึงครึงถึงครูซะแล้ว
อ่ะคุณเคยไหมคุณเคยเรียนแล้วเคยเจอครูที่สวยในสมัยนั้นตอนที่คุณเป็นเด็กนะเอาประมาณสักปหนึ่งปสองดีกว่า
ครับ เคยได้เคยได้เห็นเขาแกล้งเคยได้เห็นเขาแกล้ง
อืม แล้วคลิปนี้ก็เพียงเอาไว้เพียงแค่นี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์
แหมทำท่าเก๊กเสียงดูเป็นพระเอกมาก
จริงๆจริงๆเคยได้เคยได้เห็นเพื่อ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 น
ด้วยครับสวัสดีครับ